ตัวเลขต่างๆน่าจะปรับตัวดีขึ้นนะคะหลังจากที่เราเห็นการผ่อนผันมาตรการมากมายแล้วก็เริ่มมีมาตรการเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจมากขึ้นนะคะคุณสนั่งอังอุบลกุลค่ะประธานกรรมการหอการค้าไทยท่านอยู่ในฐานะของประธานคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน3สถาบันหรือกกร.บอกว่าสถานการณ์โควิด -19 ดีขึ้นแผนการจัดหากระจายวัคซีนชัดเจนขึ้นมีการผ่อนคลายกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่อเนื่องมีแผนเปิดประเทศดังนั้นเศรษฐกิจปลายปีก็จะฟื้นตัวต่อเนื่องกกร.ก็เลยปรับประมาณการเศรษฐกิจให้ดีขึ้นนะคะเดือนก่อนเนี่ยมองว่าจะติดลบตั้งแต่ร้อยละ 0.5 ถึงบวกร้อยละ 1 พอปรับดีขึ้นจะอยู่ในกรอบ0ร้อยละ 0 ถึง 1 นะคะคือปรับกรอบล่างขึ้นมาแต่ก็ต้องติดตามสถานการณ์น้ำท่วมตัวเลขการติดเชื้อหลังผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ไปสักระยะนะคะการส่งออกมองยังไงมองว่าจะขยายตัวได้ร้อยละ 12 ถึง 14 จากเศรษฐกิจโลกที่ฟื้นตัวดีขึ้นแต่มีเงื่อนไขนะคะการส่งออกนี่มีเงื่อนไขคือค่าระวางเรือต้องไม่สูงจนเกินไปนะคะและสามารถควบคุมการระบาดในกลุ่มแรงงานภาคอุตสาหกรรมได้การฉีดวัคซีนให้แรงงานได้ทั่วถึงส่วนอัตราเงินเฟ้อทั่วไปมองว่าจะอยู่ในกรอบร้อยละ 1 ถึง 1.2 รัฐบาลควรมีมาตรการเสริมค่ะทั้งช็อปดีมีคืนนะคะแล้วก็เติมเงินให้แบบมาตรการคนละครึ่งเป็น 6,000 บาทเร็วที่สุดเงินจะได้หมุนเวียนในระบบมากขึ้นนอกจากนี้แผนการเปิดประเทศของรัฐบาลเนี่ยจะเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวนักลงทุนต่างชาติซึ่งควรจะมีความชัดเจนค่ะเพื่อให้ผู้ประกอบการกับชาวต่างชาติได้เตรียมตัวอย่างไรก็ตามเดี๋ยวกกร.จะยื่นหนังสือนะคะคือท่านมีการยื่นหนังสือขอเข้าพบท่านนายกในสัปดาห์นี้ค่ะเพื่อหารือแนวทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะหลังจากเศรษฐกิจมีทิศทางการฟื้นตัวที่ชัดเจนมากขึ้นก็จำเป็นต้องมีมาตรการกระตุ้นเพิ่มเติมแล้วก็จะทำให้ปริมาณการหมุนเวียนของเม็ดเงินในระบบมากขึ้นค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่ให้คุณผู้ชมพลาดในการติดตามรายการสดและคลิปที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ